สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่เคารพนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สวัสดีเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อครับ เด้อที่เขามารับชมคลิปของป่าเขียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ยามมื้อแลงแหน่จักหน่อยนะครับ ป่าเขียวได้มา หาส้มทงไฮทงหน้าแล้วก็สิพามาเบิ่งสมุนไพรตัวหนึ่งพอดีนะครับ สมุนไพรตัวนี้ที่ชอบเกิดอยู่ทางข้างห้วยนะครับน้ำห้วยน้ำริมหนองนะครับน้ำทามนะครับหน้าโคกสิบ่มีนะครับ เด้อมีแต่ปลาเต็มหนึ่งครับ อยู่ทางในน่ะเป็นห้วยนะครับ เด้อเป็นห้วยมีน้ำนะครับ ป่าเขียวสิพาพี่น้องมาเรียนรู้แลกเปลี่ยน ความรู้ไปนำกันนะครับ ผู้ใดรู้จักต้นไม้ ชนิด แต่ละชนิดกะรู้จักทางเข้าหวานเข้ายากะคอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอานะครับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องทุกท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับต้นหูลิงนะครับเนอะ ต้นหูลิงนะครับ เคยได้ยินกันไหมนะครับ ต้นหูลิงเป็นภาษาอีสานและ อีกภาษากลางเขาเรียกว่าต้นแฟบน้ำนะครับ ต้นแฟบนะครับนี่นะครับ ผมจะให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้ดูใบนะครับ ดูใบดูต้นนะครับ นี่นะครับอ่า มือก็สั่นนะครับกราบประทานอภัยนะครับ ภาพและเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดก็ กราบประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ราคาถูกๆนะครับ แต่ก็อยากเผยแผ่นะครับ เผยแผ่บอกกล่าวเล่าสิบพี่น้องนะครับ เรื่องสมุนไพรนะครับ เผื่อจำเป็นมากระทันหันมาจะได้ใช้กันนะครับ อันนี้บ้านผมนะครับ ภาษาอีสานเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เขามาเบิ่งคลิปผม อันนี้เป็นต้นหูลิงนะครับ เกิดอยู่น้ำทงไฮทงหน้าพี่น้องแหละแต่ว่าส่วนมากเกิดอยู่น้ำหน้าท่ามเด้อหน้าโคกบ่มีนะครับขันบ่เอาไปปลูกเอานะครับ ใกล้สิสูญพันธุ์แล้วเด้ครับ นี่ต้นหูลิงเนี่ยใกล้สิสูญพันธุ์แล้วนะครับ ยอดอ่อนของเขาไปกินเมี่ยงแซ่บๆเด้อครับ พี่น้องกินเมี่ยงก็ได้นะครับ แต่หมากบ่ทันเห็นครับบ่ทันเป็นนะครับ ผมสิเว้าให้ฟังเด้อ หมากมันเอาไปใส่ต้มปลานะครับต้มไก่ต้มหยังได้เบิดครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ เอาไปแกงส้มได้นะครับ ต้มไก่ต้มปลานะครับ ได้จะมีรสเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับต้นหูลิง แต่ที่ผมเห็นที่มันใหญ่ๆใหญ่มากนะครับ มันใหญ่เท่าขาแข้งเลยนะครับ เอานะครับ มีประวัติเก่ามานะครับ เอ่อ พระลักษณ์หรือพระรามนี่แหละครับผมก็ไม่จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่รู้อยู่ว่า เป็นพระลักษณ์หรือพระรามนี่นะครับ โดนธนูนะครับ โดนธนู โดนธนูยิงเออเหมือนในหนังเลยนะครับป่าเขียวจะเล่า นิทานให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วก็มาดูสรรพคุณเลยนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้สรรพคุณไปด้วยกันนะครับ เสียเวลาฟังผมจักหน่อยเด้อครับ เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่อ้ายเอื้อยสุคนนะครับ เด้อจะเฝ้าเบื่อกันนะครับ เอ่อหนุมานนะครับเอ่อหนุมานนี่ได้ไปเอาหายานะครับหายา มาปัวกันที่ว่าพระลักษณ์คือพระรามนี่แหละครับผมก็จำบ่ได้ครับที่ถูกยิงนะครับถูกธนูยิงอ่ะนะ บัดนี้ถ้าเพิ่นไปหาภายในเวลา อันที่ภายในมือหนึ่งน่ะบ่ได้พระลักษณ์หรือพระรามนี่แหละสิตายนะครับเออสิตาย เพิ่นบ่รู้ว่าสิเอายาหยังไปปัวนะครับ บัดนี้หนุมานนี่ได้ไปถามฤาษีนะครับถามฤาษี เพิ่นว่ามีสมุนไพรอยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ช่วยชีวิตพระลักษณ์หรือพระรามนี่แหละครับพี่น้องผมก็จำบ่ค่อยได้ปานใดแต่ว่าเป็นยาดีอยู่นะครับ ฤาษีบอกไปเอาหนุมานหาบ่เจอนะครับก็เลยเอาหางเกี่ยวภูลังกาเวียงมาเลยครับ เวียงมาบัดนี้ ในที่สุดก็เลยหาเจอนะครับฤาษีเพิ่นก็บอกนะครับนี่แหละครับ ที่ที่ใส่ตัวนี้แหละครับ ลูกศรที่ยิงใส่พระลักษณ์หรือพระรามนี่แหละครับไอ เพิ่นเอายาตัวนี้แหละครับไปถอดไปถอนพิษเจ็บปวดนะครับผมสิบอก บาดนี้วิธีการใส่บาดนี้ครับเออวิธีการใส่ คันปลาดุกปักนะครับปลาดุกปักแมงงอดตอดนะครับที่เป็นของมีพิษอีหยังกะยานะครับมันสิมีหลายชนิดแต่เด้ที่สามารถถอนพิษได้นะครับต้นไม้เฮานี่แต่เฮาต้องเบิ่งว่าชนิดใดชนิดใดชนิดใดแน่นะครับใส่ภายนอกใส่ภายในนะครับอันนี้ภายนอกก็ได้ภายในก็ได้นะครับคันมันจำเป็นมากคักปลาดุกปักแมงงอดตอดพี่น้องไปอยู่น้ำห้วยน้ำหนองเด้ออืม หรือตะขาบแมงเงาแมงงอด นะครับ เออแตนต่ออะไรต่อยท่านผู้ชมเนี่ยให้ไปลูดเอาใบเนี่ยมาเลยจะเยอะจะน้อยแค่ไหนก็ตามเคี้ยวเข้าไปเลยครับ ถ้าไม่บดถ้าบดไม่ทันเคี้ยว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 เข้าไปในปากเรานี่แหละครับแล้วก็ เอาออกมาแล้วแปะใส่ตรงที่โดนต่อยโดนตอดนะครับมันจะช่วยถอนพิษเลยนะครับชะงัดเลยนะครับชนิดนี้นะครับ นี่นะครับต้นหูลิงนะครับหรือแฟบน้ำนี่นะครับ นี่นะครับป่าเขียวก็ว่าจะเอาไปปลูกอยู่นะครับสักต้นนะครับ มันก็มีน้อยซะเหลือเกินนะครับอยู่แถวนี้นะครับ อ่า นี่แหละครับ แต่ถ้าป่วยนะครับป่วยเรื้อรังนะครับ ป่วยเรื้อรัง ไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หายไม่ดีขึ้นนะครับกลับมา ใช้เลยครับเอาเอาต้นของเขานี่แหละครับสักกำมือหนึ่งหรือใช้รากก็ได้สักกำมือหนึ่งเอาไปต้มกินนะครับ กินตอนเช้าหนึ่งแก้วตอนเย็นหนึ่งแก้วนะครับมันจะมีพิษเบื่อเมาเล็กน้อยนะครับพืชชนิดนี้นะครับ มันจะสามารถถอนพิษทุกอย่างในร่างกายพี่น้องได้ที่โดนพิษเข้าไปเบื่อเห็ดเบื่อเมาเมาเหล้าเมาค้างเมาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันจะใช้ได้เหมือนจางจืดนั่นแหละครับหัวว่านจางจืดนั่นแหละครับคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เป็นรางจืดเถาก็มีนะครับรางจืดเถาและเป็นว่านจางจืด เป็นชนิดขมิ้นก็มีนะครับพี่น้องทุกท่าน ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับกับว่านจางจืดรางจืด นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าเป็นไข้เป็นอะไรก็สามารถบำบัดได้นะครับพี่น้องทุกท่านให้ทำกินเลยนะครับเวลากระทันหันมานะครับ ป่าเขียวเอามาพูดนี่เพื่อให้พี่น้องทุกท่านได้รับประโยชน์นะครับและสาระดีๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มานี่ ใช้ได้นะครับ พี่น้องทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ใช้ได้อีหลีเด้อ หมากมันคือกันอันรสส้มๆมันเปรี้ยวๆนั่นคันถึกไปตึกแหตึกสอนย้อนแหไปตึกกระดุ้งกัน หรือไปยกยออะไรต่างๆ ที่โดนปลาโดนอะไร เสียบเข้าไปนี่ปลาดุกปลาอะไรมันปวดนะครับ พี่น้อง ให้เอาใบให้เอาลูกเอาอะไรก็ตามนะครับ เออ ถ้าไม่ ถ้าไม่มีลูกมีอะไรก็ เอากิ่งของเขานี่ครับหักเลยนะครับ ฝนเลยฝนทานะครับ นี่ครับชะงัดเลยนะครับ ถอนพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย ถ้าไม่งั้นพระลักษณ์หรือพระรามนี่แหละ คงตายแน่ ถ้าไม่มีต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้จำไม่ค่อยได้นะครับ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นพระลักษณ์หรือพระรามนี่แหละครับ ที่โดนลูกศรนะครับ ผมผมแต่ผมรู้มาอยู่ว่า เขาเขาหายจากพระลักษณ์หรือพระรามนี่แหละ ได้ถอดลูกธนูออกแล้วมันเป็นแผลปวดนะครับ ปวดมากแล้วก็เอานี่แหละครับ ต้นหูลิงนี่แหละครับ ไป ไปยัดเข้าปากแผลไปบดไปยัดเข้าปากแผลแล้วก็ต้มกินด้วยนะครับ ให้พี่น้องสังเกตดูทำไมเขาเรียกว่าต้นหูลิงภาษาอีสาน เวลามันติดผลมานี่ พี่น้องหูลิงเป็นแบบไหนก็คล้ายๆคลึงกันแหละครับ พี่น้องกับกับผลชนิดนี้นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ นะครับ เขาถึงได้เอิ้นว่าหมากหูลิงหูลิงนะครับบ่แม่นธรรมดาเด้อ ใส่เป็นยาถ่ายก็ได้หมากมันเอาไปต้มกินใส่เป็นยาถ่าย นะครับ แก้พิษเบื่อเมานะครับ เมาเห็ดเมาหยังก็แก้ได้โอ้ปานล่างจืดผลได้พี่น้องดีดีครับ เอานะครับคลิปนี้นะครับ ผมก็อธิบายมาด่วนแล้วนะครับ พี่น้องก็คงสิเข้าใจเนาะครับเนาะเว้าถึงภาษาอีสานภาษากลางไปแน่นะครับ ผมก็สิได้เอาเมื่อต้มกินคือกันล่ะครับ พี่น้อง ผมก็ซักกะมาพ้อ ว่าบ่ฮู้จักว่ามีอยู่นี่นะครับ เอานะครับ ผูนครับทงไห้ทงหน้ากับคำจักหน่อยแหละครับ พี่น้อง เอาคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์กับกราบสวัสดีเด้อครับ พี่น้องสุขุสุคน ให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ เด้อป่าเขียวฝากไว้ซ้ำนี่ครับ สวัสดีครับ